สวัสดีครับ ผม นายธราธรแก้วพูล รหัสนิสิต 660 1031 0436 ระบบปกติ จะมานำเสนอ ปฏิบัติการที่ 3 การหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูมินัส โดยใช้ขวดถพ Test for specific gravity of semi-solid bituminous materials Pycnometer method
การหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูมินัสโดยใช้ขวดถพ Test for specific gravity of semi-solid bituminous materials ค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์เป็นค่าที่สำคัญค่าหนึ่งสำหรับใช้ในการออกแบบส่วนผสมของแอสฟัลต์คอนกรีตเพื่อทำผิวทางจราจร โดยใช้ในการแปลงปริมาตรของวัสดุแอสฟัลต์ให้เป็นมวล ความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์คืออัตราส่วนระหว่างมวลแอสฟัลต์ต่อมวลของน้ำที่มีปริมาตรเท่ากันที่อุณหภูมิเดียวกัน วัตถุประสงค์ เพื่อให้นิสิตสามารถหาค่าความถ่วงจำเพาะของวัสดุแอสฟัลต์โดยใช้ขวดพิกโนมิเตอร์ได้ วัสดุ 1. วัสดุแอสฟัลต์ แอสฟัลต์ซีเมนต์ 2. น้ำกลั่นที่เพิ่งผ่านการต้มแล้วปล่อยให้เย็นแล้ว เครื่องมือและอุปกรณ์ 1. ขวดสำหรับหาค่าความถ่วงจำเพาะ พิกโนมิเตอร์ 2. อ่างควบคุมอุณหภูมิ 3. เทอร์โมมิเตอร์ 4. เครื่องชั่ง 5. บีกเกอร์ การเตรียมเครื่องมือ 1. เติมน้ำกลั่นลงในบีกเกอร์ที่มีความจุ 600 ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไป โดยระดับน้ำในบีกเกอร์จะต้องสูงท่วมพิกโนมิเตอร์ไม่น้อยกว่า 4 เซนติเมตร 2. นำบีกเกอร์ที่บรรจุน้ำวางลงในอ่างควบคุมอุณหภูมิ โดยให้มีระยะจมในน้ำไม่น้อยกว่า 10 เซนติเมตร และส่วนปากของบีกเกอร์ต้องอยู่เหนือน้ำ ซึ่งจากข้อกำหนดตรงนี้อาจทำให้บีกเกอร์พลิกคว่ำได้ ดังนั้นต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้บีกเกอร์พลิกคว่ำ โดยให้เผื่อถึงตอนที่จะกวนน้ำในอ่างควบคุมอุณหภูมิด้วย ควบคุมอุณหภูมิของอ่างให้เท่ากับอุณหภูมิที่ต้องการทดสอบ คลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน 0.1 องศาเซลเซียส การปรับเทียบพิกโนมิเตอร์ 1. ทำความสะอาดพิกโนมิเตอร์ แล้วเช็ดให้แห้ง นำไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งความละเอียดไม่น้อยกว่า 0.001 กรัม กำหนดให้น้ำหนักของพิกโนมิเตอร์มีค่าเท่ากับ A 2. เติมน้ำกลั่นลงในพิกโนมิเตอร์ แล้วปิดปากด้วยจุก หรือ stopper แบบหลวมๆซะก่อน จากนั้นนำพิกโนมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์ แล้วจึงปิดจุกให้แน่น ซึ่งในขั้นตอนการนำพิกโนมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์นี้ อาจนำบีกเกอร์ขึ้นมาจากอ่างควบคุมอุณหภูมิก่อน เมื่อนำพิกโนมิเตอร์ใส่ลงในบีกเกอร์แล้ว จึงนำบีกเกอร์กลับไปวางในอ่างก็ได้ 3. ทิ้งพิกโนมิเตอร์ไว้ในอ่างควบคุมอุณหภูมิไม่น้อยกว่า 30 นาที แล้วจึงนำขึ้นมาจากอ่าง แล้วใช้ผ้าเช็ดส่วนบนของจุกให้แห้งทันที โดยเช็ดเพียงรอบเดียว จากนั้นเช็ดส่วนอื่น ๆ ภายนอกพิกโนมิเตอร์ให้แห้งอย่างรวดเร็ว แล้วนำไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งความละเอียด 0.001 กรัม กำหนดให้น้ำหนักของพิกโนมิเตอร์ รวมกับน้ำมีค่าเท่ากับ B
สวัสดีครับ เราอึกใจที่จะได้แสดงความสามารถในการใช้ภาษาพื้นถิ่นของเรา วิธีการทดสอบ 1. ต้มตัวอย่างแอสฟัลต์พร้อมกับกวนเพื่อให้ความร้อนกระจายตัวสม่ำเสมอ จนตัวอย่างมีความเหลวพอที่จะเทได้ ไม่ควรให้อุณหภูมิของตัวอย่างเกินจุดอ่อนตัวมากกว่า 110 องศาเซลเซียส กรณีที่ตัวอย่างเป็นทา ไม่ควรให้อุณหภูมิของตัวอย่างเกินจุดอ่อนตัวมากกว่า 56 องศาเซลเซียส การต้มตัวอย่างต้องไม่นานเกิน 30 นาที รวมทั้งหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดฟองอากาศในตัวอย่างด้วย 2. เทตัวอย่างลงในพิกโนมิเตอร์ประมาณ 3 ใน 4 ของความจุพิกโนมิเตอร์ โดยระมัดระวังอย่าให้มีตัวอย่างเปื้อนพิกโนมิเตอร์ส่วนที่อยู่เหนือระดับของผิวหน้าตัวอย่าง และไม่ให้มีฟองอากาศเกิดขึ้น ปล่อยให้ตัวอย่างเย็นลงจนมีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิห้อง ด้วยเวลาไม่น้อยกว่า 40 นาที ชั่งน้ำหนักพิกโนมิเตอร์ที่บรรจุตัวอย่างพร้อมจุก ด้วยเครื่องชั่งความละเอียด 0.001 กรัม กำหนดให้น้ำหนักของพิกโนมิเตอร์ รวมกับตัวอย่างและจุกน้ำหนักเท่ากับ 4 3. เติมน้ำกลั่นลงในพิกโนมิเตอร์ ปิดปากด้วยจุกอย่างหลวมๆ จากนั้นนำพิกโนมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์ แล้วจึงปิดจุกให้แน่น ตรวจสอบไม่ให้มีฟองอากาศในตัวอย่าง ขั้นตอนการนำพิกโนมิเตอร์วางลงในบีกเกอร์นี้ อาจนำบีกเกอร์ขึ้นมาจากอ่างควบคุมอุณหภูมิก่อน เมื่อนำพิกโนมิเตอร์ใส่ลงในบีกเกอร์แล้ว จึงนำบีกเกอร์กลับไปวางในอ่างก็ได้ 4. ปล่อยพิกโนมิเตอร์ทิ้งไว้ในอ่างควบคุมอุณหภูมิไม่น้อยกว่า 30 นาที แล้วจึงนำขึ้นมาจากอ่าง แล้วใช้ผ้าเช็ดส่วนบนของจุกให้แห้งทันที โดยเช็ดเพียงรอบเดียว จากนั้นเช็ดส่วนอื่น ๆ ภายนอกพิกโนมิเตอร์ให้แห้งอย่างรวดเร็ว แล้วนำไปชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งความละเอียด 0.001 กรัม กำหนดให้น้ำหนักของพิกโนมิเตอร์ รวมกับตัวอย่างและน้ำมีค่าเท่ากับ D
Hello, we're excited to show you our native speech capabilities. ตารางข้อมูลผลการทดลอง ตัวอย่างการคำนวณ การทดลองครั้งที่ 1 ความถ่วงจำเพาะเท่ากับ 1.15 การทดลองครั้งที่ 2 ความถ่วงจำเพาะเท่ากับ 1.11 ดังนั้นนำความถ่วงจำเพาะของการทดลองทั้งสองครั้งมาเฉลี่ย จะได้เท่ากับ 1.13 วิจารณ์ผลการทดลอง จากการทดลองการหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูเมน โดยใช้ขวดถพทำให้ทราบค่าผลการทดลองทั้งสองตัวอย่างเท่ากับ 1.15 และ 1.11 ตามลำดับ ซึ่งจากทฤษฎีมีค่าที่ยอมให้ในการผ่านเกณฑ์อยู่ที่ 0.97 ถึง 1.02 ซึ่งมีค่าความคลาดเคลื่อนอยู่เล็กน้อย เนื่องจากผู้ทำการทดลองอาจจะทำการต้มตัวอย่างแอสฟัลต์ไม่ได้อยู่ในจุดเดือดที่ได้ อุณหภูมิอาจจะมีความหนืดที่ไม่เหมาะสม สรุปผลการทดลอง จากผลการทดลองการหาความถ่วงจำเพาะของวัสดุบิทูเมน โดยใช้ขวดถพทำให้เราได้ค่าเฉลี่ยของความถ่วงจำเพาะของแอสฟัลต์มีค่าเท่ากับ 1.13 ซึ่งไม่เป็นไปตามทฤษฎี มีค่าที่ยอมให้ในการผ่านเกณฑ์อยู่ที่ 0.97 ถึง 1.02
ขอบคุณครับ